ที่ ชายหาดนะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชม ไปวางกัดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตอนนี้มา กับน้องๆหนูๆนะครับท่านผู้ชมนู่น ระยะทางก็เดินมาจากจุดนู้นนะครับ เป็นกิโลนะครับท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้เรา จะถึงขอบน้ำแล้วครับเรามา วางอวนกันล้อมอวนครับท่านผู้ชม มาล้อมอวน มาคอยลุ้นกันนะครับว่า เราจะล้อมอวนได้กันบ้างไหมนะตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับท่านผู้ชม น้ำกำลังลงโอ้นี่ครับ ตอนเช้าเขาจะมา วางกัดกันนะครับก็จะมา วาง อวนกุ้งกันนะครับท่านผู้ชม โอ้กำลังนอนอยู่เลย มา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 เลยมาเลย มาน้ำลงเชี่ยวเลยนะครับ โอ้โหวิ่งวิ่งนี่นักฟุตบอลเลยแหละ นักฟุตบอลเลยฮัสเซน ลงทะเลกับหลานๆหนูๆนะครับ หลังจะลงอวนเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากเข้าไปดูทางช่อง YouTube นะครับ ก็เดี๋ยว จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อย มาชมทางช่องแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับนี่ตอนนี้กำลังลงอวนเลยครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ